โอ้โหสวยด้วย
ลีล่าร่างทอง
เฮ้ยเฮ้ย
ลีล่าร่างทองเชซุสเชซุส
ล็อกล็อก กาบิลเอซุสเฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยเสื้อวอร์มสวยว่ะ
จับเยอะ
เฮียคนเสื้อวอร์มโคตรเท่อะ
ไอ้เหี้ยเสื้อวอร์มเสื้อวอร์ม
เปิดบุ๊กเลยว่ะ
อันนี้มันเสื้อวอร์ม
ไม่วอร์ม
เสื้อวอร์ม
เสื้อวอร์ม
วอร์มเหรอมีโลโก้
เสื้อวอร์ม
เสื้อวอร์มครับ
ด้วย
ใครที่ใส่เสื้อแขนยาวทุกคนดูประตูเดี๋ยวใส่ใส่ใส่เหมือนนั่นอะ
ดู เขียวเหลืองไอ้เหี้ยแท็กซี่อ่ะ
เป็นสีเขียว
ก็นี่ไงตัวนี้เลยตัวบุ๊กใส่เลย
เกี่ยวที่ม้า
ก็มันเป็นสีนี้แหละแต่ว่าเป็นตัวเสื้อวอร์มเฉย
กูอะเดอะ กันเนอร์ตั้งแต่เดนิสเบิร์กแคมป์ไอ้สัส
โอ้โห
บอกเลย
เหี้ยจะบ้วนปากเลยบ้วนไม่ลงเลย
อยู่ได้โยนี่ได้โยได้โย
อ่ะ
สบาย
โอ้ยสบายไอ้บุ๊กใส่เสื้อมาถูกเลยเนี่ย
ด้วย
เฮ้ยกล้องไหนเก่ง
ใช่เพราะผมซื้อมาตัวเดียว
วันนี้อยู่กับผีสองตัวอยู่กับปืนสองกระบอก
แหมเขาลอยลำมาเนี่ยไม่เหมือนไม่เหมือนอาทิตย์ที่แล้วนะอาทิตย์
เอาร้อยลำแล้ว
โอ้ย
ที่แล้วเจ๊หน้าเจ๊กเลยอ่ะเอาเหี้ยผิดแก้วไอ้สัส
เฮ้ย เริ่มเกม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 
เอาเว้ย โอ้ยแก้กูน่ารักสุดเลยสัส
เริ่มเกมเริ่มเกม
มึงคิดว่าผ่านง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย เอาเรื่อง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 
ไปช่างไปก่อนไปช่างไปก่อน เฮ้ยอย่าเพิ่งกดดันเว้ย
อาร์เซนอลดีกว่า
เอาให้สนุกนะเดี๋ยวอาร์เซนอลน่ะให้เข้าลูกนี้ก่อนแล้วก็
มึงไม่ต้องพูด
เกม
นี่ใครเนี่ย
ฮอยลุนนะ
เหี้ยเสื้อแม่งสวยจริงว่ะเสื้อวอร์ม
หน้าตาก็ไม่มั่นใจแล้วอ่ะ
คอยลุ้นหรือคอยลุ้นเนี่ย
เออ
แม่
เฮ้ย
เริ่มมีเด็กเริ่มมี
คอยลุ้นหรือคอยรู้ สื่อชอบสื่อชอบ
เอาว่ะ
ปัจจัยสื่อนี่หว่า
เอา มึงจะจบศูนย์ศูนย์นะไอ้เหี้ยคอนเทนต์กูจืดเลยนะ
ไม่มีอ่ะให้ตายไปข้างนึงอ่ะ
บ้านเอมิเรตมันต้องตึกศักดิ์ศรี
คือถ้าเก้าสิบนาทียังศูนย์ศูนย์กูให้มันต่อเวลาต่ออีก
ช้าแล้ว
นี่ไงนี่ไง
โอ้โหโคตรอ่อนแอกินแคลเซียมมั้งนะมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่หวานกรอบเลยจังหวะเนี้ย
ช้าแล้วนี่ไงแล้วไม่อ่ะไม่อ่ะ
ฟาวจานฟาว
ไม่อ่ะไม่อ่ะมาไม่อ่ะ
ใจใจเย็นใจเย็น
ไทยลีกว่าไทยลีก
เอ้า อ๋อ
ในสนาม
อ๋ออ๋อ
อยู่ในสนามใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเคโอเค
เฮ้ย
อืม
อุ้ย
เฮ้ย
ไป
ยิงเข้าอ่ะ
หกสิบห้าล้านกูเหลือห้าบาท เอาแบบกู
ไอ้ยังตั้งบอลเองด้วยนะไม่มีใครทำเลยเลยเนี่ยตั้งบอลเองปุ๊บ
แมว
โอ้ย
เอาแบบยิงเหี้ยอะไรวะ ไอ้สัตว์เอ้ย
ติดตาติดตา
ไป
เอาเอา
เอาแบบแล้วไอ้เหี้ย
ไปลุงลุงลุง
เอาแรดฟอร์ดแรดฟอร์ด
ลุงเอาหน่อย
โตมาตรงนี้
สวย
ไปแล้ว
โยกเข้ากลางตัดปั่นโค้ง
ดึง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 
เอาแบบ โดนอีกแล้ว
แต่ถ้าเสียวตัว
มี วี อาร์ ไหม วี อาร์ เดินกลับมีไหม
ไม่ต้องมีแม่งหรอกมันไม่ล้ำเหี้ยหรอก
เธอดิแป๊บนึงเขาก็เท
เฮ้ยไม่ต้องพูดมาด้วยกันไหมเนี่ยเดินกลับไหมเดินกลับไหม
เอาไปนอนใต้เบาะนะ
เฮ้ยแซมฝากส่งแล้วจริงๆถ้าแรชฟอร์ดให้เกียรติคู่แข่งนะลูกนี้ต้องยิงว่าวนะ
เฮ้ย เก็บสองชั้นเลยพี่เอ้ย
มึงใจเย็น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 
แสกหน้ามึง
ใจเย็น
สัตว์
กูกลัวจังหวะดีใจแล้วเจ็บเองอย่างเงี้ย
กระโดดมาขาพี่กันนะ
เดินมา
ลำบากละ
เฮ้ย
อย่างเงี้ย
ใหญ่มาก ใหญ่มากแม่
นั่นเว้ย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 
ยังไม่ถึงสองนาที
เฮ้ยเฮ้ยชนดีไอ้เชี่ยชนดีเก่งนะ
ให้รู้ดิว่านี่คือเอมิเรตสเตเดียมเข้าใจปะ
มึงรู้จักเอมิเรตหรือเปล่า
เฮ้ยแม่ตื่นเปล่า
แม่ตื่นแล้ว
โอเคเริ่มใหม่เริ่มใหม่ เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เริ่มใหม่เริ่ม
เริ่มใหม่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 
เริ่มใหม่
บือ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  โอ้ยเมื่อกี้กูไอ้บุ๊กเต้นใช้เอวปวดเลย
นี่ไงเดี๋ยวหมุนนี่ไง
แม่งปั่นแล้ว
เอ้า เอ้าไอ้เจ้ากันนี่
ไม่อันนี้ส่งอันนี้ส่ง
เสมอกลางหนึ่งหนึ่ง
บอกกลางเลยเพื่อน
เอาไม่ออกเลยไอ้เหี้ย
แต่ว่ารูปแบบมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย
ไม่ก็ เล่นเหมือนเดิมก็ได้ ไม่มีใครว่าหรอก
เล่นจับทางได้ไง
ผ่านไปอีกวัน
นี่เห็นป่ะ
กับชีวิตคนอย่างฉัน
มันรู้ว่าประตูเราไม่ดี
เนี่ยพอเขาสบายตัวแล้วเขาก็อย่างเงี้ย
เอาหน่อยแมนยูอาร์เซนอลเฮ้ยเล่นให้มันสนุกหน่อย สู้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 
ก่อนเจอแมนซิตี้กูอยากเจอหงส์ก่อนตอนนี้ไอ้เหี้ย
เอ้ย
กองหลังผมไม่ใช่
โอ้โหหน้ากูปั่น
ไอ้ลูกนี้ได้เลยนะ
ไอ้เหี้ยแม่ง
ปั่นซ้าย
เหมือนลิเวียสั้นนะสมัยก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
น่าตื่นเต้นตรงไหน
ทำไมมันเอาแบบนี้เอาแบบมงไง
มันไม่ผม
น่าตื่น
เต็มกระบาลไว้ไอ้เหี้ย
ตกใจตรงไหนแค่เปิดล้นไปแล้วก็โหม่งออกมา
ใช่
เฮ้ยเป็นโอ้โหแม่งไม่ได้หมดเลยเต็มกระบาลเลยนะ
ชอบยิงงานนอนมากนะ
ถูกมันยิงไปแล้วไง
จังหวะเน่งๆขนาดกว่านี้มันยังเตะว่าวเลยจะเอาจังหวะโหม่งเมื่อกี้มันยังยาก
ยากแล้ว
เดี๋ยวแปดเจ็ดแปดแปดอาร์นอนยิงแมนยูยิงแล้วเก้าสิบห้าอาร์นอนยิงสาม
รบกวนไปกดปุ่มแดง
ไอ้เก่งตื่นยังวะ
ไม่มีจริงๆเขาไม่มีบทเลยเนี่ย
จริงๆมันต้องกลับเลยนะทิ้งกล้องไว้อย่างเดียว
ใช่ให้เสมอเสมอเลย
คุยกับมันเยอะๆหน่อย
คุยกับมัน เอาก็เดี๋ยวไม่ฟอเงี้ยเหรอ
นี่มีบ
โอ้โหเกือบหมุน
อุ้ยฮาวเวิร์ดช่วยได้โอ้โหน่ารักมากลูกนี้
เฮียทำเสียงหลบเลย
ว่าเสมอกันน่าจะโอเคนะสมานฉันท์ผลดีกับลิเวอร์พูลด้วย
มันมันภาวนาอยู่แล้วให้เสมอ
เอออุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเซฟได้
อีสีบอลเข้าเลยตก
เหี้ยได้วะ
เราเราใช้จังหวะแบบเนี้ยนานๆบุกที
นานๆบุกทีแต่มีแต่คุณภาพ
ปุ้งปังอ่ะเนี่ย เมื่อไหร่จะเลิกเล่นมุกเสาแรกวะกูไม่เข้าใจ
มันยากนะเรื่องเนี้ย
ทำไมเพื่อน
มันได้ยาก
มันไม่
มันเปิดเสาแรกตลอดมุกเหี้ยอะไรไม่รู้แผนอะไรไม่รู้
เอ้า
จุดโทษ
จุดโทษ
ยังยัง
รอรอรอยิงก่อน
เฮ้ยแต่ขอดีใจจุดโทษก่อนไหม
ไม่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 
ขอดีใจจุดโทษก่อนได้ไหม
ไม่
ขอดีใจจุดโทษก่อนไหม
รอรอก่อนรอ
ฮาแวร์ฮาแวร์ยิงไหม
เดี๋ยวก่อนเออฮาแวร์ยิง
มึงชมฮาแวร์ก่อนมึงชมฮาแวร์ก่อนมันมัน
ไม่รอต้องได้ก่อน
ไม่โดนนะ
ไม่โดน
ไม่โดนตัว
โดนมึงดู
ไม่โดนบอลเลย ไม่โดน
นี่
โอ้โหโดนจังหวะนี้ไม่เกี่ยวแล้วขาหมุบแล้ว
โอ้ย checking วี อาร์ ได้นะเอ้ยแต่โดนขาหลังว่ะ
ขาหลังมันโดน
เขาขอดูเอง
ได้ไหมมึงคิดว่าได้ไหม
ดูไม่ชัวร์
ไม่น่าได้
การ
ไม่น่าได้
ไม่น่าได้
มันไม่ชัดอ่ะ
บึ๊ก
เนี่ยมันเป็นจังหวะ
นี้ไม่โดนปุ๊บ
แล้วเนี่ยมันโดนจังหวะแบบ
ไม่แต่จังหวะมันก้าวก้าว
จังหวะก้าวมันไปทัดมันไป
ลุ้น
ล้อมเลยให้ให้ปะ
มันไม่ชัด
แดงแทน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 คดีพลิก
เปลี่ยนเถอะกะโหลกกะลาแล้ว
เปลี่ยนช่องเหรอ
ไม่เปลี่ยนตัวแปลกเลย อะไรก็ไม่รู้
ไม่ก็อีเวอี
อ้าวโอกาสของเดอะคิงกูมาแล้วเหรอ
เดอะคอนเทนต์
เอาแล้วตัววอไอ้ลาเดอะคิงกู
ขาทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ยใส่เสื้อ
ไอ้เหี้ยมาจริงว่ะ เอาแล้วเดอะคิงกูมาแล้ว
เยอะเดอะคอนเทนต์
แฮร์รี่แม็กไกวร์
มา
กองหน้ากูมาแล้วกองหน้ากูมาแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่กองหน้ามึงมาแล้ว
พี่พี่มาแล้วพี่
ปุ้ม
โอ้ย
แม่สะดุ้งเลยมั้ง
มันมันสวยมากพี่
เฮ้ยแต่กูว่าเยอะอยู่ออกไปเลย
ว่าคุณขมองอิ่มทำอะไรกันครับเนี่ย
มึงเกมลุกมึงยังหงุดหงิดแล้วเกมรับแล้วกูไม่อึดอัดเลยนะกูนั่งพูดเลยไม่ได้ออกเลย รับอย่างเดียวเลยเว้ย
นี่ผมเอาแพมเพิร์สลูกใส่มาเลยนะแบบมันการเยี่ยวเลยนะแบบ
ก็เนี่ยกู
เหลือใครบ้าง
เปลี่ยน
เกมลุกเหลือใครบ้าง
มันมีเฮซุสสมิธโล
สมิธโล
ครอสทางเงี้ยสามตัวเบียร์
สมิธโลนี่ช็อกโกแลตอร่อยนะนั่นมันแยมโลไอ้บุ๊กนึกอยู่กูรู้เลย
โอ้โหแล้วมาซะลึกเลยอ่ะมันลึกไป มันไม่ใกล้เคียงเลยอ่ะ
ใกล้เคียงจะหันหมูเลยกัน
บางบอลก็เครียดอยู่แล้วไอ้สัตว์ดูตามเกมก็เครียดเลย
ตามมุกอีกอ่ะ
มันต้องตามมุกเหรอ
ถ้าอย่าเปลี่ยนนะอะไรอย่างเงี้ยอย่าเปลี่ยนนะตัวอย่าเปลี่ยนได้อย่างนี้เลยเปลี่ยนได้ห้าตัวใช่ป่ะ
ใช่
เออไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนหรอกต้า
เปลี่ยนโค้ชแล้ว
มึงร้านมึงมีเบอร์มาไหมอ่ะโทรไปดิ
ไปเวโมโหซะแล้ว
ไม่ใช่
ไปเวประชดซะแล้ว
ใจเย็นๆเพื่อน
นี่ไง
มาแล้ว
เอ้า
เอ้า
ใครวะ
เปลี่ยนใครเปลี่ยนมาอูด
โทมิยาสุ
ไอ้เกาหลีอ่ะ
หรอ
โทมิยาสึเปลี่ยนหลัง
โทมิยาสุกับฟาบิโอวิเอร่า
เฮ้ยเปลี่ยนใครอ่ะ
นี่ไงไอ้นี่เบอร์เก้ามาแล้ว
กู
ไปด้วย
เพิ่มคนหนึ่งใช่ไหม
ขอให้เจอเวลาล่างทองวะสาธุเวลาล่างทองวะ
ถ้าใช้นะ
ฟอร์มมันเริ่มดีขึ้น
อ่า
ถ้าใช้
เรื่อยๆนะเวล่า
เอ้าจาน
จาน
จุดโทษอีกดิจุดโทษอีกดิไอ้สัตว์
เหลี่ยมเหลี่ยมบอล
จุดโทษอีกดิแน่จริงมึงไม่เป่าวะไอ้หาย
นั่นแน่
กูจะล้มอย่างเดียวเลยเฮียนอน
ใช้ได้อยู่
เบนไว้หลุดมากนะกูบอกให้เบนไว้เนี่ยฤดูกาลนี้กับฤดูกาลที่แล้วแม่งแตกต่างกัน
เราควรเปลี่ยนใครไหม
เปลี่ยน
เปลี่ยนช่องเหรอ
เปลี่ยนป้าเนี่ยเฮียกูเอากูไปเป็นแทน
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
เฮ้ย
โอ้ถ้าแพ้ลูกนี้
ไม่เข้า
เอาเอาไปบ้างเว้ย
เอาจริงกูอยากแพ้ว่ะ
เฮ้ย
เอ้าพูดเองนะ
จริงๆกูรู้สึกว่ามันจะได้แบบว่ามีแรงกระตุ้นอ่ะ
ตุ้นอะไรวะ
โทรโทรบอกเลย
มันต้องตุ้นเสมอพอแบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มสมานฉันท์
เดี๋ยวกูดูให้นะมันเล่นแผนไงหรือป่ะจริงเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นไม่เล่นสั้นก็เปิดเปิดเปิดเสาแรก
เล่นสั้น เสาแรก
เออ
เออ
ให้ประตูผมไปยืนดักเสาแรกเลยมั้ย
เอออ่ามาละมาละอ้อมมาละอ้อม
เฮ้ยเปิดแล้ว
มาแล้ว
มาละ
มาแล้วผมมาเด็
อ่ะ นี่เสาแรกเห็นไหมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูยังเดาถูกเลยยังแม่เทนหายังเดาไม่ถูกอ่ะ
บอลนะจาน
บอลเว้ยไปแล้วโทษแล้วแมนยู
ไอ้แทง ใช่ สวย
เฮ้ยเฮ้ยหลุด
ดัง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 
หัวหมอ
เดียว
ตัวสู
โอ้ยหมด
ง ต้องมีจังหวะ
แต่กูว่าคิดว่ามัน
อาจจะจังหวะฟาวล์จังหวะนี้หรือเปล่า
มีสิทธิ์ ไม่น่าฟาวนะ
โอ้ยไงไม่ล้ำ
โอ้นี่ไงล่ะ
เฮ้ยหัวไหล่สูสีว่ะ
หัวหัวก็หัวไหล่อ่ะ
เออใช่จังหวะมันโน้มไปพอดี
ต้องนับหัวไหล่อุ้ยล้ำ
เอาแดง
โอ้ยเฮ้ย
อ้าวเก่งแล้ว
โอ้ยเหี้ยนิดเดียวเองสัตว์เอ้ย เต้นซะเหนื่อยเลยสัตว์เลย
กูได้ยินแต่การแต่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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย
เอ้ยอย่างนี้ใครมงอ่ะ
เฮ้ยยิง
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่มีใคร
เฮ้ยเฮ้ยเข้าไปไอ้เหี้ย
มันชะแลมเข้าอ่ะ
ไหล ไหล
เต้นเต้นแบบ เอ เค ที ทีเต้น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 
ฮะ
เอเค
ไหลไหลมันเต้นไงวะ
ทีเอ เอาแบบ เอ เค ที มาทำเนี่ยดึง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 
ไม่ไม่มีใครเข้าเลยเหี้ยปล่อยเนี่ยโล่งอยู่ตัวเดียวแล้วปล่อยให้เขายืนยิงอ่ะเนี่ยแม่งมีตัวสกรีนอยู่ตัว
ดูดิดูดิ
นั่นน่ะมันมันมันเหวี่ยง
อ่ะ
เออ
คอ
มันสกรีนอยู่ไอตัวสกรีนอ่ะดูว่ามันฟาวหรือไม่ฟาวเท่านั้นแหละ
ใช่เพราะสกรีนไม่ได้เล่นบอลเลยนะ
ใช่
โอ้โห
เฮ้เฮ้ อาร์เซนอลอาร์เซนอล
จะวาย
เฮียคุ้มว่ะเฮียดีคันไลท์เนี่ย
สัตว์อย่างกับได้แชมป์ไอ้เหี้ย
โอ้ยเตะมันทิ้งไป หมดยังจาน
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ได้ได้อีกรอบหนึ่ง
บึ้มบึ้มแม่งที
นี่มันเก้าสิบเก้านะไปไปไป
อ่ะได้อีกได้อีกรอบหนึ่ง
โอ้โห
โต้โต้
ลีลา
สวน
โต้โต้
ล่างทอง
ด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
ลีลาล่างทอง
เฮ้ยเฮ้ย
เชซุส
เฮ้ย
เชซุส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ล็อกล็อก กาวิลเอซุสเฮ้ยเพื่อน
โอ้ยหอย
โอ้ย โอ้ยเฮ้ย
โหแม่งขึ้นได้ตลอดเลย
ไอ้สาวสามหนึ่งเพื่อน
ไอ้ลูกนี้ดีใจ
ไป
จริงเพราะว่าลูกที่แล้วมันเออปลดล็อก
มันปลดล็อกนะ เออปลด มันปลดล็อกมันปลดล็อก
เฮ้ยมึงปลดล็อกปลดล็อกรู้ให้กูหน่อย
คิวซุปมันดูนิ่งมันนิ่งนะ
แม่ง
นิ่ง
แบบแบบไอ้เชี่ยแม่งล็อกแบบ
นิ่งชิบหายเลย
มันเลือกได้เลยอ่ะ
ถ้าเป็นแบบนักไอ้กองหน้าแบบ
ถ้าเป็นเอเชียไม่ใช่อย่างนี้ไง
มัน มันยิงแล้วไง โอเค เพื่อนอาเรียนา
เดี๋ยวแก้ครับเดี๋ยวแก้ครับ
ลืมลืม
อาเรียนา
โอเคครับผม
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับยินดี
ไอ้
นี่นะครับ
ด้วยครับ
เฮ้ยมันมันคู่นี้
เอาพี่กิ๊ฟเอาดูบรรยากาศข้างใน
คุณจะถ่ายเพื่ออะไร ฮะคุณจะถ่ายเพื่ออะไร
ไปนู้นเลย
เอ้ย